ไหพุ่นเด้
บ่
องค์เพิ่นล้วงไหพุ่นเด้
โอ้
แต่ว่าสองงวดที่เพิ่นล้วงเขาเพิ่นล้วง
บ่
สองงวดที่เพิ่นล้วงเขาเพิ่นล้วง
บ่เพิ่นเออแม่นแม่นแม่นผมเบิ่งอยู่
เจ้าเบิ่งดีๆเด้อเจ้า
แม่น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 สองงวด
ถ้าหมานไหใดมันก็หมานไหนั่น
แม่นสองงวด
ถ้าหมานไหใดมันก็หมานไหนั่น
แม่นแล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV ครับ วันนี้ผมมาชมมาดูบรรยากาศนะครับ ที่ศาลแม่ฮันนี่หลังหวยออกเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับ ชมบรรยากาศสดๆกันที่ศาลแม่ฮันนี่หลังหวยออก เมื่อสักครู่นี้หวยออกไปแล้วนะครับ คุณผู้ชมคือเลข 2 ตัวคือ 73 3 ตัวคืออะไรเนาะอ๋อ873นะครับ873 แล้วก็ 73 นะครับ FC เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับ ว่าสิมีคนหลายบ่เนาะมื้อนี้เนาะหลังหวยออกเป็นจังไดน้อยเนาะหวยเพิ่งออกเมื่อสักครู่ครับสดๆร้อนๆสดๆร้อนๆเดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปจอดด้านหลังกันก่อนนะครับโอ้ผู้คนไหนล่ะรถก็จอดอยู่นะก็มีผู้คนเยอะอยู่นะครับ FC เดี๋ยวเข้าไปจอดด้านหลังดีกว่า จะได้ปลอดภัยเนาะอ่ะนี่นะครับคือศาลแม่ฮันนี่นะครับ หลังหวยออกนะครับ คุณผู้ชมนะครับก็มีผู้คนนะครับ มากราบไหว้คุณแม่ศาลฮันนี่ศรีอีสานเนาะหลังหวยออกเด้อคุณแม่เด้อขอให้ FC มีแต่ความสุขความเจริญเด้อแม่เด้อคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้ผู้คนนะครับหลั่งไหลมากราบคุณแม่มาเซ่นไหว้คุณแม่นะครับ นี่คือพื้นบ้านนะครับสวยมากเลย FC แล้วก็มีคุณยาย คุณยายนะครับ นั่งมองอยู่เนาะนั่งมองดูลูกหลานอยู่ครับก็ขอให้ลูกหลานนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อมีคุณยาย ก็มีผู้คนนะครับมาหลั่งไหลกันมากราบไหว้อยู่ไม่ขาดสายนะเนาะโอ้ยคุณแม่เอ้ยจับตรงนี้ก็ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวดูคุณแม่ก่อน อธิษฐานเหรอจะจับด้วยดูด้วย
มาแก้เพราะหนู
มา ฮะ
จับวันนั้น
มาแก้บนเหรอ
ไม่เชิงแก้ค่ะจับวันนั้นแล้วถูก
ถูก
73ได้
73อ๋องวดนี้เหรองวดเมื่อกี้นี่เหรอ
เมื่อกี้นี่
ปู๊ดที่โทถูกเยอะไหม
หนูมาจับเมื่อวันที่เท่าไหร่เรามาวันที่เท่าไหร่วะ14
14เหรอ
หนูจับได้ 773 แม่
13 คนจะเยอะ อ๋อ
มาหลังคอนเสิร์ตวันหนึ่ง เออมาหลังคอนเสิร์ตวันหนึ่ง
หลังคอนเสิร์ตวันหนึ่ง จับได้เลขอะไร
773
773เลยมาแก้บนนะแก้บนชุดไหน
อ๋อยังค่ะพอดีหนูแวะมาไหว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูน่าจะมาพรุ่งนี้หนูมา
ไหว้ก่อน อ๋อพรุ่งนี้มาแก้บนทีหลัง วันนี้จับหรือยังเอ่ยต่องวด
ยังค่ะหนูเพิ่งมาไหว้ครั้งแรกพี่วันนั้นอ่ะ
อ๋อจับต่องวดให้ด้วยเด้อ2ตัว
<laughs>
อยากมีโชคด้วย
มีบุญมีบุญ
เออเผื่อ
บุญถึง
มีบุญร่วมกัน
ค่ะ
เดี๋ยวจับต่องวดให้ด้วย2ตัว เลขเพิ่งออกสดๆร้อนๆเองนะ
ค่ะก็พอดีหนูอยู่กลับมาจากอุบลก็เลยมา
อ๋อกลับมาจากอุบลแล้วผ่านเนี่ย อ๋อครับ <laughs> คนก็ถูกเยอะนะผมว่าถูกเยอะนะงวดเนี้ย
ใช่ไหมคะ
ครับ73มีเลขสวยด้วย
สวยค่ะเลขสวยมากแล้วจังหวะทะเบียนรถหนูข้างหน้าด้วยจับได้ทะเบียนรถตัวเองด้วยแล้วก็จับได้
ครับ อ๋อของทะเบียนรถด้วย อ๋อ
<laughs> บวกกับหยิบได้เลย
หยิบได้เลย
ตัวเดียว
ตรงเลย
ตรงๆค่ะ
เออ ไหนขอ2ตัวหน่อย ไม่จับเหรอ
ยังค่ะ
ยัง เอาเหลือทะเบียนรถ21 52เหลือทะเบียนรถ52ครับพรุ่งนี้มาใหม่อ่ะนะครับมีผู้คนนะครับแวะมากราบไหว้ที่ศาลแม่ฮันนี่เมื่อสักครู่นี้นะครับบอกว่าถูก73นะครับถูก73แล้วก็มาเดี๋ยวว่าพรุ่งนี้นะครับจะมาแก้บน กับคุณแม่ ฮันนี่เนาะก็ถูกกันตรงๆปังๆเลยเนาะก็ขอบ สาธุเด้อคุณแม่เด้อ รถผ่านไปผ่านมาก็บีบแตรเยอะนะครับหลังหวยออกนะครับคุณผู้ชมก็เมื่อสักครู่นี้นะครับก็มีน้องคนหนึ่งเนาะที่เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผ่านมาก็มาแวะ มาบอกแม่นะครับบอกว่าถูกเลข73นะครับถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ โอ้ก็ถือว่าสุดยอดสุดยอด มาหยิบที่นี่นะครับมาหยิบปิงปองเนาะ ก็ถือคุณแม่นี่คนมาหลายบ่ ตอนเช้ามื้อเช้าคนคักอยู่หรอกเนาะ อ๋อครับ <coughs> งวดเอาฮานอยโลดหรือสิเอาหวยใหญ่ต่องวดก็ได้
แซมบ่เสียแซมหลายปานใดดอกซ้ำนี่
เออ มันก็มีผู้ถูกหลายอยู่นะมื้อนี้บนหนึ่งนี่เห็น
วัดมาหันนี่ก็
เออเพิ่นว่าเพิ่นถือเพิ่นว่าถือทั้งบนทั้งล่างเลยว่าซั่น
เออนี่นะครับเด้อ
ฮะ
ออกคือทั้งบนทั้งล่าง
เออไปถึงทั้งบนทั้งล่าง มันออกทั้ง
ซื้อ 6336
ครับ
633639
อืม
คิดว่าเกียรติสิมาคิดว่าเลข3มันมาแท้
ครับ เลขมันออกแต่ตัวเดียวๆเนาะ ออกตัวเดียวนะ อ่ะ
ซื้อบ่ได้เรียกซื้อลอตเตอรี่ก็ได้
อืม
เพราะว่ามันเหลือก็เอา
กำเอาเบิดเลย
ซื้อออกมาคนเดียวกันนี่ก็
ตรวจแล้วบ่
บ่ทันได้ตรวจ
มันสิถึงแล้ววันที่ 2อยู่ติ
ซื้อละ สามตัวหน้าสามตัวหลังรางวัลบ่ถือกันบ่รางวัลอื่น
เออ ครับ
ออก800บ่เลขหน้า กับ 420เลขท้ายนั่นมัน544
อืม 544
กับเท่าไหร่ก็355
อ๋อ ครับเลขท้าย โอ้ยแม่เป็นจั่งใดน้อเนาะแม่น้อ หลังหวยออกเป็นยังไงบ้างเนาะแม่เนาะมีความสุขดีเนาะ แม่อย่าลืมบอกอีกเด้อ บอกสามตัวตรงๆเลยเด้อต่องวดเด้อ นะครับ บอกต่องวดเลย ฮะ บ่ถูก บ่ ผมว่าสิมาจับต่องวดคือกันได้นี่ สิมาขอจับคุณแม่ต่องวดนี่เพิ่นสิให้บ่ ขอพรกับเพิ่นเนาะ มา คุณแม่ เดี๋ยวขออนุญาตจับต่องวดเด้อคุณแม่เด้อให้กับ FC เด้องวดประจำวันที่1เนาะ วันที่16ผ่านมาแล้ว เดี๋ยวขอล้วงแค่สองตัว ล้วงต่องวดเขาบอกว่าล้วงถ้าล้วงต่องวดแล้วจะแม่น อ่ะขอนำคุณแม่นำอ่ะขอล้วงต่องวดนะครับ ปึ๊บ ตกลงลึกๆพุ่นละเออ ปึ๊บ ขอสองตัวแม่ เป็นเลข 4เป็นเลข4เป็นเลข4ครับ ขอสองตัวครับ ตัวที่สองตัวที่สอง ตัวที่สอง ปึ๊บ เป็นเลข1 อ่ะนี่เด้อคุณแม่เด้อล้วงไหแล้วครับ ล้วงต่องวดเลย41ครับ41นะครับ FC ล้วงให้ต่องวดเลยเป็น41นะครับ งวดประจำวันที่1นี่เด้อคุณแม่เด้อ งวดประจำวันที่1นี้นะครับ ได้ตัวนี้แหละครับ41เดี๋ยวจับให้เบิ่งก่อน นี่ครับ41ครับ41นะครับ คุณผู้ชม เลขออกเมื่อสักครู่นี่เนาะออกผ่านไปนะครับก็คือ873 873แล้วก็73นะครับ873แล้วก็73นะครับ เดี๋ยวงวดนี้ผมลวงใดนี่เด้อพี่น้องเด้อ41นะครับ41นะครับก็ขอให้คุณ FC ขอให้คุณผู้ชมนะครับเอาไปพิจารณาดูกันแล้วกันเนาะสำหรับเลขศาลแม่ฮันนี่นะครับที่ทางช่องมาล้วงให้ต่องวดเลยเด้อต่องวดเลยเด้อครับเด้อนี่ ครับ คุณแม่ใครชมคลิปนี้อยู่ก็อธิษฐานเด้อขอให้ทุกคนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะแม่เด้อคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองร่ำรวยร่ำรวยเด้อสาธุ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  เป็นไงครับงวดวันหนึ่ง ถึงแน่บ่ได้แน่บ่มีได้โชคได้ลาภแน่บ่
บ่ค่ะบ่ถือ
บ่อ๋อเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ขอแม่ใหม่ขอแม่ใหม่
ดวง
ฮะ
เสี่ยงดวงมันก็มีถูกมีบ่ถูก
แม่นมันก็มีถือมีหลุดมันธรรมดาตัวนี้
จ้า
เรื่องโชคลาภเนาะโชคไผโชคมันหมานไผหมานมันคือว่าแหละ
แม่นค่ะแม่น
ครับมันก็มีถือมีหลุด เดี๋ยวงวดนี้บ่ถืองวดหน้าเอาใหม่หมู่เฮา
แม่นค่ะ
ลุยกันใหม่ลุยกันใหม่
แม่ค้าอยู่นี่ก็งวดถูกงวดบ่ถูกคือกันน่ะ
งวดบ่ถืองวดถืองวดบ่ถือคือกัน
เฮาก็บ่ถูกซุงวด
แม่นครับ
จ้ะ
เดี๋ยวงวดหน้าเฮาลุยกันใหม่อีก
แม่นค่ะแม่น
งวดหน้าเฮาลุยกันใหม่
แม่น
นะครับ เดี๋ยวงวดนี้ฮะ
แต่ล้วงไหแดงก็หมาน
ครับ งวดนี้ผมมาล้วงให้แล้วแหละล้วงให้ FC ต่องวดเลย
เพราะว่างวดว่างหั้นเพิ่นล้วงไหพู้นเดะ
บ่
องค์เพิ่นล้วงไหพู้นเดะ
โอ
แต่ว่าสองงวดที่เพิ่นล้วงเข้าเพิ่นล้วงไหนี่เดะ
้ บ่เพิ่นแม่นแม่นแม่นผมเบิ่งอยู่
เจ้าเบิ่งดีดีเด้อเจ้าเบิ่งย้อนหลังเบิ่งเด้อ
แม่นแม่นแม่น แม่นอุ๋งอิ๋งงวดสองงวดสองงวด
คนเราถ้าหมานไหใดมันก็หมานไหนั้นตั่ว
แม่นงวดที่แล้วเพิ่นล้วงไหนี่เนาะ
แต่งวดว่างหั้นเพิ่นบ่ได้ล้วง สองงวดเพิ่นล้วงไหนี่
โอ้
แต่ว่างวดว่างหั้นเพิ่นล้วงไหพู้น
งวดว่างหันงวดที่ผ่านมาบ่หนึ่งนี่เพิ่นล้วงไหพู้น
แม่น
โอ้ นะคุณผู้ชม งวดที่แล้วงวดสองงวดที่ผ่านมาอุ๋งอิ๋งล้วงไหนี้นะครับล้วงไหนี้บอกว่ามันหมานนะครับ แล้วก็ งวดเมื่อกี้เพิ่นล้วงไหฟังผุ่นนะครับเพิ่นล้วงไหต้นนั้นนะครับล้วงไหต้นนู้นเนาะ ล้วงไหสีขาวนะครับ FC เดี๋ยวงวดหน้าไม่แน่อุ๋งอิ๋งอาจจะมาล้วงไหนี่ก็ได้นะ อาจจะมาล้วงไหนี่ก็ได้เด้อ FC เด้อ อ่ะนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามา มีแม่เนาะแม่คนหนึ่งบอกว่าสองงวดที่แล้วนะครับ ที่ถูกนะครับอุ๋งอิ๋งล้วงไหนี้นะครับ แต่ว่า อะไรนะครับ อุ๋งอิ๋งล้วงเมื่อที่ผ่านมาไปล้วงไหบอกว่าล้วงไหอันนี้นะครับ ล้วงไหสีขาวนี้เนาะ ล้วงไหสีขาวนี้นะครับ แต่ไม่แน่เด้อคุณผู้ชมงวดหน้าอุ๋งอิ๋งอาจจะมาล้วงไหนี่นะครับ อาจจะมาล้วงไหตรงนี้ ไหสีแดงคนละสีแดงพาโชคสีแดงพาหมาน นะครับ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ผมก็ล้วงให้แล้วแหละนะครับ เป็น เลข 441 แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ